ใช่แล้วค่ะ
ยังมีที่ไหนอีกครับพี่อาจครับ
ที่นี้นะคะยังจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มีการจัดเทศกาลแห่มังกรเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ทุกปีนะคะจะพลาดไม่ได้นะคะกว่าตรุษจีนที่นี่ค่ะ ฉลองครบรอบ 107 ปีค่ะ เป็นการสืบสานพลังศรัทธานะคะ คนไทยเชื้อสายจีนนั่นเองค่ะ
ครับโดยในปีนี้นะครับทางคณะกรรมการเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพฮะได้ระดมทุนจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เพื่อฉลองครบรอบ 107 ปีครับโดยมีลูกหลานชาวปากน้ำโพฮะซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับ
ค่ะ อืม
จัดตกแต่งป้ายชื่อร้านตามถนนหนทางต่างๆทั่วเขตถนนเทศบาลเมืองนครสวรรค์อย่างงดงามครับในขณะที่การจัดกิจกรรมแห่เจ้าครับซึ่งมีขบวนแห่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่เจ้าแม่กวนอิมครับสิงโตนะครับมังกรทองและขบวนต่างๆของคนไทยเชื้อสายจีนตระกูลต่างๆอีกมากมายครับโดยในปีนี้นะครับที่นครสวรรค์นะใช้คอนเซปต์นะครับสืบสานพลังแห่งศรัทธารักษาประเพณี
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
107 ปีตรุษจีนปากน้ำโพครับในธีมครับมังกรเบิกฟ้าบุปผาเบ่งบานโอ้โหชื่อเหมือนหนังจีนเลยนะ
อือฮือ ค่ะ โอ้โฮชื่อไพเราะมากอ้าวก็จีนค่ะคุณขาค่ะ
ครับ
ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะที่แห่จองที่พักกันจนเต็มเลยนะคะอย่างไรก็ตามในวันนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเห็นไหมบอกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
รองนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะก็เดินทางมาร่วมเทศกาลตรุษจีนกับชาวปากน้ำโพด้วยซึ่งคอการเมืองก็แอบแซวว่าการที่พลเอกประวิตรมาครั้งนี้นะคะเป็นช่วงการช่วงชิงกันลงพื้นที่เรียกคะแนนเสียงจากชาวบ้านปากน้ำโพตัดหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีซึ่งจะเดินทางมาช่วงปลายเดือนนี้หรือเปล่าซึ่งใครว่างในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะก็สามารถเดินทางไปเที่ยวงานกันได้ค่ะซึ่งห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะเพียงแค่210
ครับ
กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
มันก็สุดทำให้เอ๊ะ